สวัสดีครับช่างหนุ่มทำกับข้าวนะครับทำเมนูต้มหัวปลา ต้มยำหัวปลากระพงนะครับ ปลากระพงนะครับ ให้แม่ค้าสับเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ หัวปลากระพงนะครับ เครื่องปรุง ขิงนะครับข่านะครับตะไคร้นะครับผักชีต้นหอมนะครับมะเขือเทศใบมะกรูดนะครับ หอมแดงพริกสดมะขามเปียกนะครับ กระเทียมนะครับ เกลือนะครับ ล้างน้ำเกลือให้สะอาดนะครับ ตะไคร้นะครับ ขิงนะครับ ข่านะครับ หอมแดงนะครับ มะเขือเทศนะครับ น้ำนะครับ น้ำนะครับ หัวปลากระพงนะครับ รสดีนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ กะปินะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ชูรสนะครับหน่อยหนึ่ง ปิดฝาไว้สิบห้านาทีนะครับ มะเขือเทศนะครับ ปรุงรสนะครับ น้ำปลานะครับ น้ำมันนะครับ พริกแห้งนะครับ พริกแห้งทอดกรอบนะครับ กระเทียมนะครับ พริกแห้งนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ ทานข้าวครับ อืม อร่อยครับ อร่อยครับ ต้มยำหัวปลากะพงอร่อยนะครับ ไม่คาวนะครับ อร่อยมากเลยครับ เยี่ยมเลยครับ